มาแล้วครับ รพีพัฒน์การเกษตรครับ หมายเลขเจ็ด รพีพัฒน์ครับ การเกษตร สื่อทุกแขนงนะครับ ที่ออนไลน์ที่เก็บภาพก็ดีอะไรก็ดีนะครับ วันนี้ผมขอร้องเลยนะครับในช่วงที่ผมปล่อยสตาร์ทอย่าเก็บภาพผมไปนะครับ อย่าเก็บภาพผมตอนที่ผมปล่อยสตาร์ทนะครับผมอายเขาครับอย่าอย่าเก็บภาพไปนะครับ ผมอายเขา ระดับผมต้อง เข้าผมทุกทีที่ที่ ตายจบตายแล้วก็จบที่ที่ ชอบขออะไร ทิ้งแม่งเลยต้องให้มันขึ้น ไม่กลัวพี่พวงก็ไปคว้างตอไม้ เดี๋ยวก็ไปคว้างตอไม้ไง เอา มาแล้วครับ เอา ต้องแล้วนี่ดูทำท่าดูทำท่าดูทำท่า มีแอบสูงด้วย เพราะว่าแม่กระโทษกันล้อกัน อ่ารับกูด้วยรับกูด้วยกูโดนด่าน้อยหน่อยกูโดนด่าน้อยหน่อยในรถ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบอกว่ามันบล็อกหัวรถผมเข้าบล็อกให้ได้หมด หัวรถผมเข้าบล็อกใช้ได้หมดเพราะบล็อกผมมันสั้น เอาหัวบล็อกเอาหัวแย่ได้หมดครับ หกสองห้าสามช้าไปหน่อยเอาศูนย์สอง